พาเพื่อนๆมาชมขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่า swap แบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยโดย UNEX EV ที่เข้ามาลงทุนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นการยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure ด้านยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจมากมาย คาดการณ์กันว่าวิธีการ swap แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ยกระดับการเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่งมวลชนนะครับ ขนส่งทางเรือ ขนส่งผ่าน โดรนนะครับ แล้วก็ขนส่งผ่านรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถสิบล้อ รถขนาดใหญ่นะครับ ระยะเวลาในการ swap แบตเตอรี่หรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่แต่ละครั้งก็จะใช้เวลาเพียง สาม นาที ซึ่งเป้าหมายในการสร้างสถานีชาร์จครั้งนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน แห่งภายในระยะเวลาเพียง สาม ปี